แทนจากกลุ่มที่ห้านะคะ การจัดเก็บเสื้อผ้าค่ะ
แต่ตัวก็ได้
แผนการ ดิฉันเด็กหญิงวสิกานต์ เทพสุทธิ์ค่ะ
ผมนี่แกดูพัดใจครับ
ส่วนดิฉันนางสาวบุญยวีย์ ศรีเพชร
ละและก็เด็กหญิงนางสาว ลักขณา สการัญนะคะ ซึ่งเป็นผู้อัดคลิปค่ะ แหล่งของข้อมูลหนังสือเกี่ยวกับการดูแลเสื้อผ้าในชีวิตชีวิตประจำวันและอินเทอร์เน็ต
แหลมเลยเนี่ย
ขั้นตอนการปฏิบัติงานที่มีประสิทธิภาพมีดังนี้ หนึ่ง ทำความสะอาดตะกร้าเรียบร้อย นี่นะคะทำความสะอาดแล้ว
ล้างน้ำเลยล้างน้ำเลย
สอง
ล้างน้ำเลยเดี๋ยวก่อน
พับผ้าและแยกเป็นพวกๆค่ะ
ขอห้องน้ำก่อนที
เลยได้ต้นแนะนำตัวกันแนะนำจริงใจ อินโทรบักอาต่างเจ้าโด
แต่ว่าอย่าเดินเดินเรียนไรวะ
เดี๋ยวผมไปได้เจ้าเพลงให้เอาไหม ทุ่งไปนะเดี๋ยวได้เพลง
เออ
เต้นเต้น
เออเอาไหม
ได้เพลงว่าไงจันเร็ว
เอาไหมไปนั่นเลย
เอามาแล้วทุ่งไปได้ไปตัดได้
เออเดี๋ยวตรงไปไอ้
วางละจันวางละจันวางละจัน
ไม่อยากช่วย ไปเดินจะได้
นี่นะคะ แยกเสื้อผ้าเป็นพวกๆแล้วค่ะ สีขาว สีเหลือง และสีม่วงค่ะ ต่อไปนะคะ
กาก้าสีชมพู
เราจะทำการจัดเก็บเสื้อผ้าลงในตะกร้ากันค่ะ
อะไรก็เก่งได้เลยที่เก่งเก่งเลยที่เก่ง
ต่อไปค่ะ ขั้นตอนที่สี่ขั้นตอนสุดท้าย จัดวางตะกร้าให้เป็นระเบียบค่ะ อ๋อกลุ่มของดิฉันก็จะขอจบการนำเสนอในการปฏิบัติงานเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ